สวัสดีค่ะ กินข้าวนำกันเด้อค่ะมื้อนี้ มีป่นปลาทู แล้วก็ทอดไข่ดาว ทอดไข่เจียว มีบักเขือ หน่อไม้ เจียวกะปิคือเก่าล่ะค่ะ เมนูบ้านๆ มากินเด้อค่ะ มากินนำกัน ยายศรีสิกินแล้วเด้อ แซ่บ มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกัน พ่อแม่พี่น้อง อาหารแซ่บๆ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่กับยายศรี กับศรีกี้ค่ะ สวัสดีค่ะ